ขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่ในเกม PES Mobile นะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนเปิด scout คนไทยนะครับ สำหรับคนไทยคนนี้ก็จะเป็นชาตรีฉิมทะเลนะฮะ โอเคครับ สำหรับท่านผู้ชมที่มาดูใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับชาตรีฉิมทะเลก็จะใช้เป็นอ่า อันแรกเลยครับ สามสิบ บวก หมายถึงอายุนะฮะ แล้วก็ไทยแลนด์นะครับ ส่วนอันสุดท้ายจะเป็น heading นะฮะ อันนี้ครับ นี่ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ชาตรีฉิมทะเลนะฮะ ประมาณนี้ครับ ใช้ สามสิบ บวก ไทยแลนด์ แล้วก็ heading นะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ